พวกมึงกูเคยบอกทีนึงแล้ว เมื่อคลิปที่ผ่านมาแล้ววันพรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่ของพวกมึงคนไทยทั้งหลายกูอยากให้พวกมึงออกไปสร้างบุญสร้างกุศลให้ไวที่สุดให้เร็วที่สุดก่อนที่ชีวิตพวกมึงแต่ละคนจะหมดอายุขัยกันไม่ว่ามึงจะเป็นคนดีคนชั่วพวกมึงก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตจะหมดอายุขัยเมื่อไหร่เวลาไหนมัวแต่เฉยเมยมัวแต่รอมัวแต่จะแล้วก็ไม่ได้ทำพอมึงหมดอายุขัยมึงก็ทำไม่ได้แล้วจะมาร้องคร่ำครวญในเมืองนรกไม่ได้นะเพราะกูเคยบอกพวกมึงแล้วตอนมีชีวิตให้เร่งทำบุญทำกุศลกันอย่าหลงระเริงกับชีวิตให้มากจำไว้นะและพรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่ของพวกมึงจงออกไปสร้างบุญสร้างกุศลให้มากที่จะทำได้ของชีวิตพวกมึงถ้ายังมีชีวิตเร่งกันทำซะบุญกุศลจะช่วยมึงได้ในภายหน้ามึงเชื่อกูกูมาเตือน